ส่วนประกอบซุปเปอร์ขาไก่สูตรลุงบอลนะครับ ก็มีขาไก่นะครับ มีผักชีฝรั่ง แล้วก็มีพริกขี้หนู สวน มีมะนาวนะครับ ส่วนประกอบหลัก ขั้นแรกเราก็ต้องมาตัดเล็บก่อนนะครับ ตัดเล็บ ขาไก่ที่เราซื้อมา แล้วก็ล้างให้สะอาดหลายๆน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเราล้างไม่สะอาดเนี่ย เลือดที่อยู่ในข้อไก่ในเวลาต้ม น้ำมันจะขุ่นแล้วมันจะเป็นเมือกเป็นริมๆ ไม่ ไม่อร่อยแล้วก็ไม่น่ากินด้วยเวลาเราทำ เราต้องล้างประมาณสัก สามสี่ น้ำนะครับ ให้เลือดที่อยู่ในขาไก่เนี่ยออก แล้วค่อยเอาไปต้มนะครับ นี่ก็ล้างแล้วก็ล้าง คนๆคนๆให้ให้น้ำมันจนน้ำที่เราล้างเนี่ยใสนะครับ เพราะไม่งั้นเวลาไปต้มแล้วมันมันจะมีริ่มเลือด แล้วก็น้ำมันก็จะเป็นเมือก ไม่ไม่โอเคด้วย เนี่ยเราก็ล้างไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสัก สามสี่ น้ำ จนน้ำที่เราใส่ล้างเนี่ยมันใส เริ่มจะเห็นว่าใสก็คือ นั่นแหละ ใช้ได้ครับ เนี่ยนะครับ อย่างที่ล้างไปหลายๆน้ำ น้ำที่เราล้างในกระมังก็จะใสขึ้น อย่างเงี้ยก็แปลว่าสะอาดใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็มาเตรียมต้มกันเลยนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็มีน้ำมันหอย มีซีอิ๊วดำ มีเกลือ แล้วก็มีน้ำตาลครับ ใช้เครื่องปรุงน้อยครับ ซุปเปอร์ขาไก่แต่อร่อยแซ่บแน่นอน สูตรลุงบอล อันนี้เราก็จะมาต้มขาไก่นะครับ น้ำเดือด แล้วเราก็ขาไก่ที่เราล้างสะอาดก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ลุงบอลใช้หม้อหุงข้าวครับ เพราะว่าอุณหภูมิมันจะโอเค ความร้อนมันโอเค ถ้าเราต้มนานลุงบอลชอบใช้หม้อข้าวครับ หม้อหุงข้าว ใส่ไปเลย ตรงนี้เราจะต้มโดยยังไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะครับ ต้มไปประมาณหนึ่งชั่วโมง คอยช้อนฟองออกนะครับ พวกฟอง พวกสิ่งสกปรกที่เวลาเราต้ม หนึ่งชั่วโมงแรกเนี่ย ช้อนออกยังไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มช้อนฟองเตรียมจะ ปรุงรสนะครับ ตอนนี้เราก็ต้มมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้ว ช้อนพวกไขมันที่ลอยอยู่ข้างหน้า พวกฟอง คราบสกปรกนะครับ เราก็ช้อนไปเรื่อยๆ มันจะช่วยทำให้ต้มซุปเปอร์เราใสด้วย แล้วก็ ไม่ไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นเมือก สกปรก ช้อน คราบสกปรก ที่ลอยอยู่ออกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เราต้มหนึ่งชั่วโมงช้อนฟองคราบสกปรกคราบไขมันอะไรทิ้งแล้วเราก็เริ่มปรุงรสกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกก็น้ำตาลทรายครับ เกลือครับ เกลือ แล้วก็ ซีอิ๊วดำครับ ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยอย่างดีนะครับ แค่นี้แหละครับ แล้วเราก็ต้มต่อไปอีก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ซุปเปอร์ขาไก่ สูตรลุงบอล ระหว่างต้มปรุงรสนี้เราไม่ต้องช้อนฟองแล้วนะครับ เพราะเราเอาคราบสกปรกตอนที่เรา ต้มหนึ่งชั่วโมงแรกนั้นทิ้งไปแล้ว ตอนนี้ ต้มอย่างเดียวพอครบ ครึ่งชั่วโมงก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับ ซุปเปอร์ขาไก่ของลุงบอล ตอนนี้ก็เตรียมตัก ใส่ชามได้เลยเสิร์ฟได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราปรุงรสแล้วต้มมา อีก ครึ่งชั่วโมง วิธีปรุงรสต้มซุปเปอร์ขาไก่สูตรลุงบอลนะครับ เราตักมาแล้วใส่ชามร้อนๆแล้วก็ นี่แหละครับ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ มะนาวนะครับ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็บีบเอาได้เลยนะครับ อ่า มะนาว มะนาวสด หอมหอม บีบใหม่ๆ อืม แล้วก็น้ำปลาอย่างดีครับ อ่า คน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 นิดนึง เสร็จแล้วก็โรยพริกขี้หนูตำเลยครับ อ่า สีสันความแซ่บ หอมมะนาวขึ้นมาทันที ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับซุปเปอร์ขาไก่ สูตรลุงบอล สูตรนี้แซ่บนัวแน่นอนนะครับ เป็นอาหารที่ลุงบอลชอบรับประทานเป็นอย่างมาก ทำกินบ่อยมาก รสชาติแซ่บ ยังไงฝากติดตาม subscribe ลุงบอลด้วยนะครับ สวัสดีครับ ต้มซุปเปอร์ขาไก่สูตรลุงบอลครับ